ปกติกูใส่หมวกแบบนี้ แต่เมื่อวานกูใส่แบบนี้ ในวันนี้ขอลองแบบนี้มั้งดิ โอ้โห ไม่เหมือนหมวกแล้วมันเหมือนกูเอาอะไรมาคลุมหัวมากกว่า <laughs> อะไรวะเนี่ยอ้าวเป็นแรปเปอร์เหมือนเมื่อวานก็ได้ปะไม่ดิไม่ต้องดีกว่า เปลี่ยนลุคมั่งนะฮะ ใส่สลับไปสลับมามั่ง <laughs> มันได้ visual วิดีโอมันจะได้ไม่ดูไม่เหมือนกันไปทุกวันนะฮะ เพราะว่าวันนี้กูไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย มันมืดแล้วมันมึงเห็นมั้ยนะไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะฮะ ก็สวัสดีฮะ วันนี้วันพฤหัสที่ 10 นะฮะ 10 กรกฎาคมนะฮะ ก็ ไม่ได้ทำอะไรนะฮะวันนี้อันจริงๆจริงๆกูวันนี้กูกะจะถ่าย พวกวิดีโออะไรอะ ไอ้พวกวิดีโอที่กูกะจะแบบถ่ายไอ้วิดีโอรายสัปดาห์พวกนั้นนะที่กูจะ อัพโหลดก่อนวิดีโอพวกเนี้ยที่กูมาอธิบายว่า ตอนกูไปค่ายทหารกูทำอะไรมั่ง อะไรประมาณเนี้ย แบบมันทำท่าให้ดูทำอะไรให้ดูแบบนี้แต่ว่า นี่ก็ยังไม่ได้ถ่ายนะมันไม่มีอารมณ์ถ่ายไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยคือ มันเป็นเพราะว่าคอมกูด้วยนะมันเป็นเพราะว่ากูถึงถ่ายมากูก็ตัดต่อไม่ได้แล้วนะมันก็เลยไม่อยากจะถ่ายนะแต่ <laughs> คือกูก็แม่งแต่แม่งมาถึงเนี่ยกูว่ากูไม่น่าจะถ่ายกูไม่น่าจะได้ถ่ายไม่น่าจะถ่ายทันแล้วนะพวกวิดีโอพวกนั้นกูน่าจะต้องรอคราวหน้านะถึงจะได้ทำนะแต่ไม่เป็นไรคราวหน้ากลับมาก็น่าจะมีโน้ตบุ๊กใช้แล้วก็น่าจะมีอารมณ์ตัดต่อนิดหน่อยแต่ พวกถ้าพวก vlog หลังจากที่กลับมาเนี่ยตัดต่อง่ายใช่แต่ว่าพวก vlog พวกนั้นนะที่กูต้องใช้อธิบายพวก vlog รายสัปดาห์พวกนั้นนะ อันนั้นตัดต่อยากนะฮะก็กูต้องเรียบเรียงกันด้วยว่ากูจะพูดว่าอะไรกูพูดอะไรพูดเยอะด้วยไงแล้วก็ต้องทำผ้าอะไรพวกมึงดูด้วยนะต้องแต่งตัวด้วยนะฮะเพราะว่ากูก็อยากใส่ชุดตามที่เขาให้ใส่นะฮะตอนนี้ตามที่กูใส่ว่าอาทิตย์นั้นกูใส่อะไรวันนั้นใส่อะไรวันนี้ใส่อะไรอะไรประมาณนี้ก็อยากทำอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะแต่มันก็จะเยอะไงแต่ <laughs> แม่งคือแม่งผิดแผนไปหมดเลยนะถ้าเกิดกูมีเวลา ถ้าเกิดกูไม่ได้ไปเสียเวลาการซ่อมคอมอะไรเยอะแยะแบบไม่ได้เสียเวลากับยุ่งยากกับอีคอมเนี่ยเยอะแยะกูก็น่าจะได้ถ่ายไปแล้วแหละแต่ <laughs> ทำไงได้ล่ะกลับมาแม่งผิดแผนหมดเลยเหี้ยจริงๆวันที่1อ่ะกูไม่ได้กะจะนั่งรถไปลาดลีไม่ได้ไปอะไรนะกูกะจะนั่งอยู่เนี่ยแล้วก็แม่งเล่น Deltarune อีกรอบนึงนะฮะเล่นบนคอมนะเพราะกูเล่นบนสวิตไปแล้วไงแต่กูก็อยากเล่นบนคอมด้วยไงแต่ว่า สรุปก็ไม่ได้เล่นนะฮะยังไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยเนี่ยกลับมาเนี่ย เพราะว่า Windows 7 มันเล่นเกมอะไรไม่ค่อยจะได้นะฮะกูก็เลยต้อง ปกติกูอยู่กูนั่งเล่นคอมกูก็นั่งดู YouTube อะไรไปนะฮะ <laughs> แล้วก็ ทุกอย่างมันกลับมานี่แม่งรู้สึกโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าก็คอมเสียด้วยแล้วก็ไปกรุงเทพก็ อุ้มก็ไม่อยู่ด้วยนะฮะก็เอาเถอะยังไงก็ยังไงกลับมาคราวหน้านะคงจะดีกว่านี้นะฮะนั่นแหละอย่างน้อย13 วัน กูนั่งเฉยๆไม่ทำเหี้ยอะไรมันก็ดีกว่า ก็ดีกว่าอยู่ที่นู่น <laughs> ไม่แบบอยู่ที่นู่นมันก็มันน่าเบื่อเพราะว่ามันไม่ได้โทรศัพท์ไงแต่อย่างไรกูนั่งอยู่นี่นั่งอยู่หน้าจอคอมนั่งดูอะไรไปยังไงมันจะน่าเบื่อน้อยกว่าแหละนะแต่นั่นแหละฮะ ก็เดี๋ยวพวกวิดีโออะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวกูไว้ถ่ายไว้คราวหน้าตอนคราวหน้าที่กูกลับมาแล้วกันส่วนแล้ว vlog ก็คงจะต้อง ค้างไป อย่างน้อยสักเดือน2เดือนแล้วนะ <laughs> ก็ คงไม่เป็นไรแล้วนะไม่เป็นไรแล้วนะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะว่า จริงอะกูก็อยากจะอัพโหลดต่อไปเพราะว่า vlog ของวันที่30เมษายนเนี่ยมันก็เพิ่งจะอัพ ไปเมื่อวันที่3กรกฎาคมเองนะจริงๆถ้าเกิดกูถ่ายไว้แล้วเนี่ยกูอัพต่อไปเลยได้เลยนะแต่ไม่ได้ถ่ายนะฮะก็ให้รอกันเลยนะฮะท่านผู้ชมถ้ามีแฟนตัวยงอะไรกับผมดูอยู่ถ้าดูมาถึงเนี่ยนะก็ขออภัยที่นะฮะที่ หยุดค้างไปสักนิดนึงนะฮะแต่ กูทำยังไงได้กูยังไม่ได้ถ่ายนะฮะแล้วก็คงแล้วมันเวลาถ่ายไม่พอละเอาไว้คราวหน้าดีกว่ากูไม่อยากจะมาปวดหัวอะไรเนี่ยฮะเหลือแค่3วันนะให้กูทำอะไรดีกว่านะนั่นแหละก็ แต่ว่านอกจากนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรละแค่นี้แล้วกันก็คิดไม่ออกแล้วนะฮะจะพูดอะไรแล้วก็กูไม่ได้ไปไหนนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กะว่าจะไปแม่กลองหน่อยนะฮะก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำอะไรจริงๆกูไปเพราะกูอยากแดกก๋วยเตี๋ยวบุญมีอีกรอบนึงก่อนกูกลับนะฮะ เดี๋ยวคงจะไปนะฮะแล้วก็เอาให้แบงค์พัน เมื่อวันก่อนแม่เขาแลกแบงค์พันกูมาให้โอนเงินเข้าธนาคารแล้วก็เอาแบงค์พันใส่เข้าไปก็กูอยากเอาแบงค์พันนั้นเก็บไปเก็บใส่ไปโอนใส่บัญชีธนาคารนี่จะได้กูไม่อยากพกไปค่ายนะฮะไม่อยากพกตังค์สดเงินเยอะๆอะไรแบบนี้เดี๋ยวไม่หายนะฮะ <laughs> มีสัมภเวสีเยอะนะฮะนั้น <laughs> แม่งยืมตังค์กูไปแม่งบางคนแม่งก็ยังคืนกูไม่หมดเลยแต่ยังไงกูต้องทวงให้หมดก่อนที่ กูจะปลดแล้ววะยังไงก็ต้องทวงให้หมดนะฮะกูไม่ยอมหรอก แต่อะไรแค่นี้แล้วกันก็เดี๋ยวกูไปละก็ให้ไปเจอพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ